สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ การคอมเมนต์ การแชร์เรื่องราวความรักความรู้สึก การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ สนุกสนานในทุกๆวันทำให้เราจิตใจเราเบิกบานแล้วก็แจ่มใสนะคะ เพื่อที่จะต่อต้านสิ่งลบๆอะไรที่มันมากระทบจิตใจเราทำให้เรารู้สึกเบื่อนะคะ เซ็งนะคะ นอยจังเลยกับชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้น เราไว้เป็นอะไรที่ดีๆนะคะ เป็นการเสริมสร้างกระบวนการที่เราจะ active ในแต่ละวันนั่นเองนะคะ ทุกคนนะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เรามาส่อง energy เขาดีกว่านะคะว่า ความหมายในหัวใจที่เขามีให้กับคุณนะคะ เป็นยังไง มาดูซิ สามน้องหูกระต่ายสามสีนะคะ ทำสมาธิให้นิ่งดึงดูดที่สีใดเลือกสีนั้น เลือกไม่ได้คุณหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เรามาส่อง energy เขาเหมือนเดิมนะคะ ส่องทุกวันนะคะ <laughs> ความหมายในใจ ความหมายนะคะ ในหัวใจเขาที่มีต่อ ที่มีให้กับคุณสินะคะ ความหมายในหัวใจเขาที่มีให้กับคุณกองที่หนึ่งค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่ง ความหมายในหัวใจที่เขามีให้กับคุณ ออกมาแล้วนะคะ สามใบ เป็นห้าดาบ แล้วก็แปดถ้วยนะคะ แล้วก็อัศวินเหรียญ เขารอคอยการพูดคุยกับคุณนะคะ รอคอยการพบหน้ากัน การพบเจอกัน การพูดคุย การติดต่อสื่อสาร เคลียร์นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ การประจันหน้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีความคิดในเรื่องของความอึดอัดนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันค้างคา ที่มันทิ้ง ต้องทิ้งไว้ ที่มันต้องปล่อยไว้ เพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ยังไม่สามารถที่จะ หาจังหวะหรือว่าโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณได้นะคะ เข้ามาคุย เข้ามาเคลียร์ ปัญหาให้เราสองคนมีความเข้าใจกันนะคะ ห้าดาบ การรอคอยการประจันหน้ากัน เจอหน้ากันนะคะ แปดถ้วยความรู้สึกของ มันกำลังไปได้ดี มันกำลังไปได้สวยนะคะ แต่มันต้องหยุดแล้วก็นิ่งแล้วก็ปล่อยไว้นะคะ อะไรที่มันค้างคา อัศวินเหรียญเขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมเลยนะคะ เขายังคงรู้สึกว่าทำอะไรเดิมๆ เหมือนเขาไม่ได้รู้สึกอะไร เหมือนนิ่งๆอะไร แต่ว่าเขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม ยังรัก แล้วก็ยังชื่นชอบคุณ เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ อยากเข้ามาพูดคุยนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาให้มีความเคลียร์นั่นเอง เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกซิว่าเป็นยังไง The Wheel of Fortune เจ็ดถ้วยนะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันสามารถที่จะเดินหน้าไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ได้ เขาอยากที่จะคุยเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอยากกระเถิบสถานะความสัมพันธ์นะคะ เราลองมาใช้ช่วงเวลาอีกอีกสักครั้งไหมนะคะ มาคบหาดูใจกันอีกสักครั้งไหมนะคะ เรามาลองดูกันอีกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น The Wheel of Fortune เขาเฝ้ารอคอยวันแล้วก็เวลากงล้อแห่งโชคชะตากำลังดำเนินทางไปนะคะ ในทุกๆวันเดินหน้าในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นเจ็ดถ้วยเขาส่องหาคุณ เขามองหาคุณแน่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะ เขาต้องส่อง เขาต้องดูคุณในโซเชียล ต้องดูรูปคุณอย่างแน่นอน เขามีความคิดถึงคุณ มีความจินตนาการถึงคุณอย่างมากมาย ในเรื่องของอนาคตมีการวางแผน หรือว่ามีการคิดไปปะออกไปนะคะ ว่าจะทำยังไงดี ถ้าเราเจอแล้วมันจะเป็นไปยังไงอะไรยังไงนะคะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มากๆเลย เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นที่ชื่นชอบนะคะ ของใครหลายๆคนนะคะ เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ The Wheel of Fortune วันแล้วก็เวลานำพาให้คุณได้กับเขาได้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นกงล้อแห่งโชคชะตากำลังนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขากำลังร้องขออยู่เหมือนกันว่าให้ได้เจอกับคุณอีกนะ ได้จะได้เข้ามาขอโทษนะคะ หรือว่าขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาลองเข้ามาพูดคุยแล้วก็มาเคลียร์ปัญหาใจกันซินะคะ เพราะว่าเขายังคงรู้สึกว่าคิดถึง แล้วก็อยากให้ความรักระหว่างคุณกับเขามันเป็นอะไรที่มั่นคงช้าๆ แต่มีความมั่นคงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความหมายในหัวใจที่เขามีให้กับคุณนะคะ เขารู้สึกคิดถึง แล้วเขาก็ยังคงรู้สึกเหมือนเดิมกับคุณนะคะ ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นรอคอยการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็เคลียร์ปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคุณจะโอเคกับเกี่ยวกับการได้พูดคุยกับเขาหรือเปล่านะคะ ถ้าความสัมพันธ์มันไม่สามารถไปต่อได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความหมายในหัวใจที่เขามีให้กับคุณกองที่สองนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สองค่ะ ความหมายในหัวใจที่เขามีให้กับคุณกองที่สอง The World โอ้โห มันเป็นความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การอยากเริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์ กระเถิบสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าการเดินทางมาหาคุณนั่นเองนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงสถานะละ อยากเปลี่ยนสู่สิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกัน คุณกับเขา เขาอาจจะเป็นคนแดนไกล ทางไกลจากคุณนะคะ ต่างชาติต่างภาษานะคะ แล้วก็มันเป็น The World ที่เปิดโลกเปิดโอกาสนะคะ ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกันนั่นเองนะคะ เขาอยากที่จะพาคุณไปท่องโลกกับเขาหรือเปล่านะ ดูสิ The Tower มันจะมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะคะ หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์มันจะกระเถิบสถานะความสัมพันธ์หรือว่าเอ่อความสัมพันธ์มันจะไปได้อย่างสวยงาม แล้วก็อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ คุณอาจจะได้รับการเด็กถือเหรียญ คุณอาจจะได้รับการพบเจอกับเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ หรือว่าความสัมพันธ์กับคุณและเขามันจะ มันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากๆค่ะนะคะ มันจะมีเหตุการณ์เซอร์ไพรส์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น เด็กถือเหรียญเป็นโอกาสนะคะ เขาอยากที่จะขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อัศวินไม้เท้านะคะ เป็น passion ของธาตุไฟนะคะ ความรุนแรงภายในจิตใจ ความเร่าร้อนภายในจิตใจที่ต้องการเดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆเหลือเกิน แล้วก็อยากขอโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ กับคุณ ขยับสถานะความสัมพันธ์ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Tower มันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นกระทันหันก่อนหน้านี้หรือเปล่า หรือว่าสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็อัศวินไม้เท้าเป็นความรู้สึกของอัศวินคนนี้นะคะ เขายังรู้สึกว่าเขาพร้อมลุยไปต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ แม้ว่ามีอุปสรรคอะไรก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้ หกเหรียญนะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นแล้วก็จิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นผู้ให้หรือเปล่า เป็นคนที่ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่น ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนนะคะ เขาอยากเข้ามาเป็นผู้ให้คุณนะ อยากเข้ามาเป็นผู้ support และดูแลกับคุณนะคะ หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะยังไม่ได้เคยนะคะ ได้รับ การ offer การดูแลจากเขาเลยนะคะ แต่ครั้งนี้เหมือนกับว่าเขาจะเข้ามาขอโอกาสนะคะ เดินทางมาพบเจอกับคุณ เข้ามาขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่กลัวต่ออุปสรรคสิ่งใดด้วยนะคะ อยากให้เป็นเข้ามาเป็นผู้ให้และเป็นผู้ support คุณ แล้วก็อยากที่จะพาคุณเดินทาง ไปไหนด้วยกันด้วยนะคะ เหมือนกับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ หรือว่าเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเขารอคอยมาพบเจอกับคุณเหลือเกิน คุณยังมีความหมายนะคะ มากๆสำหรับใจเขามากๆเลย เพราะฉะนั้นเขารอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามา offer หรือว่าดูแลคุณมาเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขารอโอกาส แล้วก็อุปสรรคนั้นมันมันหวังเหลือเกินว่าที่จะให้มันจบไปสักทีนึง ให้มันพอสักทีนึงได้ไหมนะคะ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบสิ สองเหรียญนะคะ เขายังคิดถึงและเขารอคอยคุณอยู่ คุณกับเขามีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาอะไรก็ตาม เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วก็พูดคุยกับคุณนะคะ อยากทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามัน balance กัน แล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็เขายังคิดถึงคุณเสมอเลย ไม่ว่าช่วงที่ว่างจากงานหรือว่าอะไรก็ตามแต่รู้สึกว่าคุณยังอยู่ในใจเขาเหมือนเดิม แล้วก็อยากที่ ทำอะไรใหม่ๆ ให้มันเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆ ได้มากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์หรือว่าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ให้ตั้งตัวนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่ออะไรจากเขาก็ได้นะ ประมาณนี้ค่ะ ความหมายในหัวใจเขาที่มีให้กับคุณนะคะ คิดถึงคุณเสมอเลย แล้วก็อยากรอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาเจอกับคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้มาส่องพลังงานให้กับทุกคน เดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความหมายในหัวใจเขาที่มีให้กับคุณค่ะ กองที่สาม เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สามนะคะ ความหมายในหัวใจเขาที่มีให้กับคุณค่ะ King of Swords ตัวตนของเขาเป็นราชาดาบนะคะ ผู้ซึ่งเป็นธาตุลมนะคะ เป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์นะคะ มีความเป็นผู้นำ ตัดคือตัดจบคือจบ มีเหตุผลมากๆ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผล ควบคุมของ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี แล้วก็ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล อาจจะมีความดุ ความเก่ง ความกล้า กล้าหาญ กล้าพูด กล้าทำ กล้าคิด กล้าที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็เป็นคนเด็ดเดี่ยว เข้มแข็งมุ่งมั่นเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ชอบแต่งตัว มีไลฟ์สไตล์ ชอบแต่งตัวนะคะ ชอบเข้าสังคมหรือว่ามีสังคมอะไรแบบนี้นะคะ แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ เป็นคนที่อาจจะสูงตัวใหญ่ๆนะคะ <laughs> คือเป็นคนสูงตัวใหญ่นะคะ มีหนวดนะคะ อะไรแบบนี้นะ ดูเท่ๆ ดูแบบว่า ลุยๆนะคะ The Moon นะคะ เรื่องราวคุณกับเขามันมีความอึดอัดนะคะ ที่มันยังค้างคา คาราคาซัง ที่มันยังขุ่นข้องหมองใจ ที่มันยังเก็บไว้อยู่ในหัวใจเหลือเกินนะคะ อึดอัดเหลือเกินนะคะ ตัวตนของเขาตอนนี้ความรู้สึกของเขาตอนนี้ Devil มันเป็นปีศาจ <laughs> มันเป็นความรู้สึกปีศาจอยู่ภายในจิตใจอะค่ะ มันเหมือนกับว่าเขาตัดคุณไม่ขาด เขายังชื่นชอบคุณมากๆ เขายังหลงเสน่ห์คุณ เขายัง crazy คุณมากๆค่ะ นะคะ ตัดคุณไม่ขาด แล้วก็คิดถึง มันมีความอึดอัด ทั้งอุปสรรคด้วย อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่มันเป็นขวากหนาม แล้วก็ Devil ความเสน่หา ความเพรียกหา ความละมุนละไมระหว่างคุณกับเขาที่เคยอยู่ด้วยกัน เขายังคิดถึงมากๆนะคะ คิดถึงแบบว่า กลิ่นหอมของคุณนะคะ คิดถึงการได้สัมผัสนะคะ คุณนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการคิส การจูงมือ การจับมือ หรือว่าการดินเนอร์ที่ได้อยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้ มันมีความคิดถึงแล้วมันก็ สี่ไม้เท้าดูสินะคะ ออกมาขณะนี้เหมือนกับว่าเขาต้องการคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ เขาอยากแต่งงาน อยากขอคุณแต่งงาน อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ จะแย่อยู่แล้ว เหมือนใจเขาว่าใจจะขาดนะคะ อารมณ์แบบว่าฉันอึดอัดเหลือเกิน ฉันใจจะขาดทั้ง Devil ทั้ง The Moon เข้ามานะคะ มันอยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต อยากที่จะมาอยู่ใกล้ๆ อยากให้คุณมาเป็นของเขา อยาก ให้คุณมาครอบครองจังเลย จะทำยังไงดีนะ มันได้แต่ มันได้แต่เป็นปีศาจอยู่ภายในใจ คิดอยู่ภายในใจคนเดียวนะคะ ภายในจิตใจลึกๆที่มันมีความต้องการมากๆเลยนะคะ สี่ไม้เท้า อยากแต่งงาน อยากมีคุณไว้ในชีวิตเหลือเกิน หนึ่งไม้เท้านะคะ เขาอยากเริ่มต้นคู่รัก คู่แต่งงานแล้วอะค่ะทุกคน แล้วเขาอยากชัดเจนกับคุณด้วย เขาอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วเขาอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นเรื่องของการแต่งงาน เป็นคู่รักที่ อยากให้ อยากให้ทำให้ความคิดความรู้สึกของเขาตอนนี้มันเป็นความฝันนะคะ เกิดขึ้นจริงๆ ให้มันเกิดขึ้นจริงๆได้ไหมในเรื่องของอนาคต แล้วเขาก็จะทำสิ่งนั้นให้ได้ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นราชาดาบนะคะ เขามีความมุ่งมั่น เขามีความเด็ดเดี่ยว เขามีความจริงใจนะคะ เป็นคนที่พูด พูดคือทำ พูดคือพูด พูดว่าไม่ก็ไม่ พูดว่าชอบก็ชอบนะคะ อะไรแบบนี้ ถ้ายังไม่พูดก็คืออาจจะนิ่งไปนะคะ อาจจะใช้เวลาทำนู่นทำนี่ หรือว่าสร้างตัวอะไรประมาณนี้ หรือว่าแก้ปัญหา และแน่นอน คือคุณกับเขามีปัญหากันด้วย มีอุปสรรคกันด้วย มันเลยทำให้รู้สึกว่ามีทั้งความอึดอัด มีทั้งอุปสรรคนะคะ แล้วก็ความเสน่หาภายในจิตใจอะ ความต้องการนะคะ อยากที่จะได้คุณมา เป็นคู่ครองนะคะ เป็นภรรยาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น เป็นว่าที่สามี ว่าที่ภรรยาอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยากที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นได้ตอนนี้เลยได้ไหม มันลุกโชนแล้วมันเร่าร้อน มันรุ่มร้อนอยู่ในใจมากๆ เพราะฉะนั้นเป็นความเสน่หา เป็นความเพรียกหา เป็นความร่ำร้องอยู่ในใจนะคะ ว่าต้องการอยากแต่งงานกับคุณนะคะ มันเป็นพลังของการแต่งงานนะคะ และความอึดอัดภายในจิตใจอย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าเป็น The Moon แล้วก็ Devil เนาะ ความเสน่หาความต้องการ อยากที่จะให้ได้คุณมาครอบครองแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเถอะ เราสองคนมาแต่งงานอยู่ด้วยกันเถอะนะคะ อะไรประมาณนั้น แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นจริงๆได้ไหมนะคะ เขาตกหลุมรักคุณมากๆ แล้วเขาต้องการคุณมากๆ ตัดคุณไม่ขาด แล้วก็ยังเสน่หา มีความคิดถึงมากค่ะ มีแรงดึงดูดคิดถึงคุณมากๆเลยภายในจิตใจเขา นี่คือความหมายในหัวใจที่เขามีให้กับคุณนะคะ เขาต้องการคุณมาก เขาอยากแต่งงานกับคุณมากๆค่ะนะ แม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรที่ขวากหนาม มีความอึดอัดอะไรก็ตาม แต่แต่ภายในใจนั้น เขาอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆเหลือเกิน เห็นไหมคะ อยากทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ เพราะเขารักแล้วเขาหลงเสน่ห์รักคุณมากๆนะคะ อยู่ภายในใจที่มันมีความรุ่มร้อนอยู่นั่นเองนะคะ คนกองที่สาม ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้มาส่องพลังงานให้กับทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ